หวังซื่อตูเจ้าเป็นอะไรไป เมื่อวานไปดูสถานการณ์ก่อสร้างบ้านใหม่ ทำไมอิฐถึงกวางขนาดนี้ บ้านราคา10,000 ตำลึงจะถูกตัดมุมแบบนี้ได้ยังไงกัน ข้าเป็นเพียงคนสร้างกำแพงข้าไม่รู้หรอก ข้าหยิบอิฐขึ้นมา และต้องการไปหาฟางจี้ฝานด้วยเหตุผล ฟางจี้ฝาน อย่าเพิ่งตื่นเต้นไป แค่พูดสิ่งที่เจ้าต้องพูด ทันทีที่ข้าเรียกชื่อฟางจี้ฝาน มีคนเอาอิฐทุบหัวข้า ไม่มีใครคิดจะทำร้ายพ่อเจ้าด้วย โชคดีนะที่อิฐหักมุม ไม่งั้นจะมองไม่เห็น พวกเขาตัดมุมบนอิฐ แต่ข้าไม่รู้ว่าพวกเขาตัดมุมที่อื่นได้อย่างไร ล่าสุดมีทูตจากต่างประเทศมาที่เมืองหลวง โดยอ้างว่ารักษาฮวงจุ้ยและโชคร้ายได้ดี และบอกว่าเมืองใหม่แห่งนี้เป็นสถานที่ที่อันตรายอย่างยิ่ง สถานที่ที่อันตรายงั้นเหรอ ตัดมุมและส่งต่อวัสดุด้อยคุณภาพ และขายในที่ทางไม่ดี ไม่ แม้ว่าหัวของข้าจะแตก แต่ข้าก็ยังต้องเช็คเอาท์ สถานที่ก่อสร้างพระราชวังใหม่ ตรวจสอบอย่างนั้นเหรอ ใช่แล้วมันง่ายมาก คืนบ้านได้แต่ดอกเบี้ยไม่น้อย เจ้ายืมเงิน10,000 ตำลึงจากธนาคาร และดอกเบี้ยคือ1,000 ตำลึง หากเจ้าต้องการตรวจสอบเพียงทำตามขั้นตอนโดยตรงกับหวังจินหยวน เสียไป1,000 ตำลึงก็ไม่หวั่นหรอก แต่มันสามารถทำให้พวกเราที่ไม่มีเงินกลัวได้ พระภิกษุชื่อเซิงนีมาและเขาเป็นทูตแห่งคามาปาแห่งอูซางส่งมา เขตปกครองในทิเบตในปัจจุบันในราชวงศ์หยวน กล่าวกันว่าเขาเป็นพระภิกษุผู้รู้แจ้ง ซึ่งเดินทางมายังเมืองหลวงเพื่อส่งเสริมอูชางและพระพุทธศาสนา กระทรวงพิธีกรรมและวัดถงลู่ เทียบเท่ากับกระทรวงการต่างประเทศ ก็อยากที่จะรับผิดชอบเช่นกัน ลี่เฉียวเหวิน ลาหัวล้านนั่นค่อนข้างฉลาด หากต้องการโปรโมทเจ้าต้องดึงความสนใจก่อนนะปากกิ่ง ข้าเป็นรถสัญจรที่ใหญ่ที่สุดในขนาดนี้ เมืองใหม่เป็นหัวข้อที่ใหญ่ที่สุด คนหน้าด้านคนนั้นบอกว่าเมืองใหม่ที่ข้าซื้อเป็นสถานที่ที่ไม่ดี ไม่เพียงแต่ทำให้การจราจรติดขัด และประเด็นร้อนของข้าเท่านั้น แต่ยังสนองความต้องการของผู้ที่ไม่พอใจกับเมืองใหม่อีกด้วย พาผู้มีชื่อเสียงกล่าวว่าเมืองใหม่ของฟางจี้ฟางเป็นสถานที่ที่อันตรายร้อนแรง จะมีพายุฝนฟ้าคะนองในช่วงกลางเดือนพฤษภา ท่านลุงสวนกวางเซินกระจายข่าวและเตือนทุกคนในเมืองหลวง ในฤดูร้อนจะเริ่มในอีก2 เดือน ดังนั้นจึงเป็นเรื่องปกติที่จะมีฝนตกหนัก นี่เป็นพายุฝนฟ้าคะนองที่จะเกิดขึ้น1 ครั้งในรอบ300 ปี และจะคงอยู่นาน7 วัน 7 คืน อะไรเนาะ พลังวิเศษของอาจารย์ลุงถึงสวรรค์แล้ว หลานชายของอาจารย์ลุงจะส่งคำเตือนล่วงหน้าไปยังแผนกพิธีกรรม และวัดถงลู่และเจ้าหน้าที่ แผนกในกระทรวงพิธีกรรมที่รับผิดชอบในการจัดการพระวิสุทธิ์พ่อมดแพทย์ และผู้ประกอบวิชาชีพอื่นๆ เช่น พิธีกรรมอันเป็นมงคล การบูชายัญและงานศพและหลายๆ อย่าง มารบกวนการจราจรของข้าและส่งผลต่อเงินของข้าด้วย อย่าคิดแม้แต่จะก้าวเข้าสู่มิดเดิลเอิร์ธด้วยพระพุทธศาสนาอุเบก กลางเดือนพฤษภาซึ่งเป็นวันประชุมศาลท้องฟ้าก็แจ่มใส ดูเหมือนไม่มีอะไรเลย ฝนจะตกหนักไหมนะ เป็นไปได้ไหมที่สภาพอากาศเปลี่ยนแปลง พอข้าเดินทางข้ามเวลามา ทูตอุซังเซอร์ดิงนีมา ไม่ว่าอย่างไงก็ตาม เราไม่สามารถปล่อยให้เจ้าลาหัวโล้นตัวนั้นมายุ่งวุ่นวายต่อไปได้ ซินเฉิงเป็นสถานที่อันมงคลที่หลานชายของข้าเลือกเป็นการส่วนตัว ซึ่งบุคคลจริงๆที่ได้รับการแต่งตั้งจากราชสำนัก แต่เจ้าใส่ร้ายข้าและบอกว่ามันเป็นสถานที่อันตราย ข้าไม่เคยได้ยินว่าพระพุทธศาสนาในภูมิภาคตะวันตกเข้าใจดาราศาสตร์ภูมิศาสตร์และฮวงจุ้ยด้วย หากคำพูดของข้ากระทบต่อผลประโยชน์ของเจ้า ข้าต้องขออภัยด้วย แต่ในซูหยาง ข้ายังรับผิดชอบในการให้คำแนะนำแก่ทหารและพลเรือนเกี่ยวกับงานแต่งงานและงานศพ อาจจะกล่าวได้ว่าข้ามีความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับดาราศาสตร์และภูมิศาสตร์ เพื่อป้องกันภัยพิบัติและวิญญาณชั่วร้ายและการทำนายด้วย ข้าหมายความว่าเจ้าเข้าใจจริงๆหรือไม่ เมื่อ2 เดือนก่อนที่แล้ว หลานชายของข้ากำลังดูท้องฟ้าตอนกลางคืน และบอกว่าจะมีปรากฏการณ์แปลกๆบนท้องฟ้า และจะมีฝนตกหนัก เป็นวันแดดจัดและฝนจะตกหนักงั้นหรือ หลานชายของเจ้าคงคำนวณผิดไป ตามความเห็นของข้าฝนจะไม่ตก ถึงฝนจะตกก็ไม่เกิดพายุหนัก เรารู้ว่าเจ้ากำลังขายบ้านของเจ้า แต่ถ้าใครมากระทบราคาบ้านเจ้า เจ้าจะโกรธจนน่าอับอาย เหลียวเซิงจิง เสร็จสิ้นขั้นตอนการเช็คเอาท์เมื่อไม่นานมานี้ แค่นั้นแหละ คนที่ไม่รู้ดีกว่าคิดว่าราชวงศ์หมิงของเราตนี ถ้าข้ารู้ข้าคงกัดฟันและเช็คเอาท์โดยเสียเงิน 1,000 หยวน ทันใดนั้นก็มีเมฆดำทะมึนเข้ามา หลี่เชาเหวินมันน่าทึ่งมาก ในเมืองใหม่ไม่ใช่สถานที่ที่ไม่ดี แต่เป็นสถานที่ที่ดี ความล้มเหลวของกษัตริย์ อย่าปลอบใจตนเองเพียงเพราะเจ้าไม่สามารถเช็คเอาท์ได้ แม้ว่าจะไม่ใช่สถานที่ที่อันตราย แต่เป็นความจริงที่ว่าฟางจี้ฝานนั้นต่ำต้อยและถูกตัดมุม หลิวเจิ้งจิง น้อยนะแก ฝนตกหนักมาก ประชุม3วันนี้จบแล้ว ทุกคนรีบกลับกันเถอะ แม้ว่าหลี่เชาเหวินจะเตือนกระทรวงพิธีกรรมล่วงหน้า แต่กระทรวงพิธีกรรมไม่ได้จริงจังกับเรื่องนี้มาก และไม่ได้เตรียมการใดๆ ฝนตกหนักต่อเนื่องสร้างความเสียหายแก่เมืองหลวงอย่างมาก มีคนโดนพายุพัดไปแล้ว ช่วยเขาเร็วเข้า บ้านเรือนจำนวนมากพังทลายลง และอาคารนับไม่ถ้วนจมอยู่ในน้ำ เมืองหลวงเต็มไปด้วยอุจจาระและปัสสาวะ และน้ำก็ลึกถึงเข่าแล้ว พระราชวังต้องห้ามไม่สามารถทนฝนหนักเช่นนี้ได้ บ้านใหม่ที่เราซื้อในชินเซิงจะถูกหรือไม่นะ ฝนหยุดแล้วไปชินเซิงกันเถอะ ไม่ไกลจากเมืองใหม่และน้ำท่วมแบบนี้ เมืองใหม่นี้ข้ากลัวว่ามันจะจบลงแล้ว คนที่ซื้อบ้านใหม่และกังวลเรื่องบ้านใหม่ จักรพรรดิยังอยู่ในเมืองใหม่ หากมีบางอย่างผิดปกติกับฝ่าบาท ฟางจี้ฝานจะเป็นคนตำหนิ หลิวควรฟ้องฟางจี้ฝานขายบ้าน แปลกมากทำไมตอนมาถึงที่นี่น้ำไม่ท่วม เจ้ากำลังคุกเข่าที่นี่เพราะบ้านพัง และเจ้าถูกฟางจี้ฟานลงโทษด้วยคุกเข่างั้นเหรอ ช่างน่าอับอายอะไรเช่นนี้ บ้านที่สร้างโดยซีซานเจียนเย่สร้างขึ้นโดยมาตรฐานสูงสุดและไม่น่าจะพังทลายลง ในอดีตบ้านเรือนจะก่ออิฐติดกาวด้วยปูนข้าวเหนียวและเคลือบเถ้าสีขาว เมื่อแช่น้ำผนังจะเน่าและข้าวเหนียวจะแตกสลายทำให้ไม่มั่นคงอย่างยิ่ง เมืองใหม่ใช้อิฐกวงซึ่งเชื่อมต่อคอนกรีตคานเสาผนังและผนังทั้งหมดได้รับการออกแบบอย่างระมัดระวังเพื่อไม่ให้ลมและฝนปลิวไป น้ำจะระบายลงสู่ช่องทางระบายน้ำผ่านช่องว่างระหว่างอิฐเพื่อไม่ให้น้ำสะสม อิฐกวงสามารถใช้เป็นฉนวนกันความร้อนและฉนวนกันเสียงได้ หากมีการให้ความร้อนในอนาคตก็จะสามารถพยายามเก็บความร้อนไว้ในบ้านได้ แม้ว่าจะมีการเตรียมล่วงหน้าแต่คอนกรีตนั่งร้านและเครื่องมือจำนวนมากก็ไม่สามารถถ่ายโอนได้ทันเวลาส่งผลให้สูญเสีย 20,000 หยวนไม่ใช่ที่ปรึกษาของเราที่ทำให้เราคุกเข่าลงแต่เป็นพวกเราที่ทบทวนตนเอง ปรากฏว่าอิฐกวงไม่ได้ตัดมุมแต่เป็นเทคโนโลยีขั้นสูง บ้านของเราไม่เพียงแต่จะยังคงอยู่เท่านั้นแต่ยังเป็นบ้านที่ยอดเยี่ยมจริงๆด้วย หัวหน้าฟางข้าต้องการซื้อบ้านใหม่ขนาด5 เอเคอร์ ยังไม่มีบ้านใหม่ในขนาดนี้มีเพียงพื้นที่ที่คนอื่นได้ย้ายออกไปแล้ว คือว่าข้าจะนำเงินมาพรุ่งนี้ ตึกห่างหลังนี้ราคา 13,000 ตำลึงก่อนฝนจะตกแต่ตอนนี้ 19,000 ตำลึงแล้ว ตอนนั้นซื้อมา 55,000 ตำลึงตอนซื้อกลับ 95,000 ตำลึงงั้นเหรอ มันขึ้นราคาแพงมากเอาเปรียบผู้ซื้องั้นเหรอ ข้าฟางจี้ฟานเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์พรุ่งนี้ก็ 19,000 แต่วันมะรืนไม่มีหลักประกัน ของข้าอยู่ห่างจากที่นี่ไม่กี่ไมล์และราคาถูกกว่าของพี่ฟางเจ้าสามารถซื้อจากข้าได้ ถ้าข้าไม่ซื้อมันคงจะหมดแน่หัวหน้าฟางข้าอยากจะซื้อเหมือนกัน เจ้าหน้าที่สุนัขพวกนี้ดูถูกที่ดินของข้าจริงๆเพียงไม่กี่วันบ้านของข้าก็จะทำเงินได้มากมายโชคดีที่ข้าไม่ขายในวันนั้นมีความสุขมาก